CAT เนี่ยน่าจะเป็นหลักสูตรเดียวนะคะที่เน้นกับการเรียนรู้จากผู้บริหารมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะเกี่ยวกับการที่จะทำยังไงถึงจะให้ภาคบริการของไทยเนี่ยมีสัดส่วนใน GDP สูงขึ้น ซึ่งจำเป็นอย่างมากเลยที่เราจะพยายามให้ภาค บริการเนี่ยมี innovation มีนวัตกรรมดีขึ้น แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเรามีความร่วมมือกับหอการค้าไทยนะคะแล้วก็กระทรวงเศรษฐกิจทั้งหลายนะคะตั้งแต่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะกระทรวงท่องเที่ยว แล้วก็กระทรวงดิจิทัลนะคะกระทรวง ที่เกี่ยวกับเรื่องของภาคบริการเพราะว่าบ้านเราไม่มีกระทรวงบริการไงนะคะเราก็เลยร่วมมือกับกระทรวงเศรษฐกิจที่สามารถจะเพิ่มมูลค่าให้กับภาคบริการไทยได้นะคะ เราใช้กระบวนการ Design Thinking หรือว่าการคิดเชิงออกแบบนะคะซึ่ง ทางสแตนฟอร์ดนะคะมหาวิทยาลัยชื่อดังของอเมริกาคือสแตนฟอร์ดเนี่ยใช้อย่างมากเลยในการที่จะสร้างสตาร์ทอัพหรือว่าสร้าง ความรู้ใหม่ๆทำให้ต่อยอดภาคบริการหรือภาค การผลิตของประเทศต่างๆเนี่ยให้มีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นนะคะ จะช่วยให้ผู้บริหารที่มาเรียนด้วยกันเนี่ยจะมีความคิดที่ออกนอกกรอบได้นะคะสามารถจะมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วสามารถที่จะเอาความรู้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันนะคะโดยที่อายุเนี่ยก็หลากหลายเลยตั้งแต่อายุ 20 กว่าจนกระทั่งถึงอายุ 50 กว่านะคะก็แล้วก็มาจาก หลายๆภาคเศรษฐกิจด้วยกันนะคะก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน จบการเรียนหรือว่ามีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเอาความรู้มาร่วมกัน เพราะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเขาจะไม่ทำงานคนเดียวเขาจะทำงานเป็นทีมมันก็จะมี co-founder คนนู้นคนนี้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน เราก็เลยใช้ความแตกต่างของผู้เรียนเนี่ยนะคะมารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็เอา Design Thinking ที่ได้ความรู้มาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยมาสอนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรเราเนี่ยไม่ได้เน้นที่ว่าจะเอา หมอมาเรียนอย่างนี้นะคะแต่ว่าพอผ่านไปมีคุณหมอมาเรียนนะคะแล้วรุ่นนี้กลายเป็นคุณหมอมา8ท่านเลย เพราะว่าหมอเนี่ยบอกว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเอาไปคิดว่าทำยังไงการบริการของเขาที่เป็น pain เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาการบริการคนไข้ ซึ่งคนไข้ก็เยอะมากนะคะหมอตามโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะคะก็มาคิดมาเรียนรู้เนี่ยก็เลยคิดว่าจะไปแก้ปัญหายังไง ก็ทำเป็น telemed บ้างอะไรแบบนี้นะคะก็เลยส่ง ผู้บริหารน่ะมาเรียนต่อก็เลยมีคุณหมอตั้งหลายโรงพยาบาล 8 ท่านนะในตอนนี้เพราะงั้นทำให้คนที่ทำภาคบริการเนี่ยแล้วก็มีไอเดียที่จะไปต่อยอดคิด ความรู้ใหม่ๆ ออกมาทำให้ธุรกิจบริการเขาดีขึ้นนะฮะอย่างคุณหมอนี่เป็นตัวอย่าง ราชการก็ได้นะคะแล้วก็เอกชนยิ่งได้ใหญ่เลยนะคะเอกชนก็สามารถที่จะบางคนบอกว่าอันนี้เป็นภาคบริการอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะถ้าเราขายผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยอย่างประธานหลักสูตรคุณปริมเนี่ยเขาเล่าว่าเขาขายเครื่องครัวนะคะซึ่งไปติดตั้งให้ตามโรงแรมต่างๆทำครัวให้โรงแรมอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็15 ปีทำครั้งหนึ่งเพราะมันอายุยืนนะเป็นสเตนเลสนะแต่พอขายบริการควบไปด้วยเนี่ยมันก็ได้มีการขายได้ทุกวันเลยนี่นะคะเราก็เพราะว่าทุกอย่างสามารถจะเพิ่มเป็นบริการหลังการขายได้ มันก็เลยทำให้ภาคบริการเป็นสิ่งน่าสนใจ แล้วเราก็มีเป้าหมายอยากจะให้ภาคบริการเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะคะในภาคเศรษฐกิจไทย เพราะว่าประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกานะคะหรือว่าอเมริกานี่มีสัดส่วนของภาคบริการเนี่ย60กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ของเรามีแค่ 50%เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะเพิ่มเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะคะทำให้มี innovation มากขึ้น แล้วก็ใช้ design thinking เข้าไปช่วย สตาร์ทอัพเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะถ้ามันแก้pain point ของกลุ่มหนึ่งนะคะในประเทศหนึ่งในหมู่บ้านหนึ่งได้เนี่ยมันก็สามารถจะไปใช้ในโลกนี้ได้ เช่น Grab Uber อย่างเงี้ยนะคะหรือว่า Airbnb เนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นที่รัฐนี้ในอเมริกาก็สามารถที่จะ work เช่นเดียวกันกับประเทศอื่น เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นใช่ของที่ครีเอทีฟมากแล้วก็ตอบโจทย์หรือว่า เขาใช้คำว่า empathize คือเอาใจเข้ามาใส่ใจเรานะคะมันมากกว่าเรื่องของ การดู survey ว่าปัญหาของคุณคืออะไร แต่ขุดลึกลงไปว่าจริง ๆ แล้วคุณต้องการอะไร แล้วก็จริง ๆ แล้วผู้เขาบอกว่า don't ask consumer, they don't know what they want อย่าไปถามผู้บริโภคนะว่าต้องการอะไร เขาไม่สามารถจะบอกได้แล้วว่าเขาต้องการมือถือที่มันถ่ายรูปได้ เขาคิดไปไม่ถึงไง แต่เราต้องขุดเข้าไปให้ได้อะเหมือนสตีฟ จ็อบส์คิดได้ยังไงว่ามือถือมันต้องมีอินเทอร์เน็ตได้อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยสิ่งที่เอามาใช้ในการที่คิดลึกเข้าไปเขาเรียกว่า empathize เป็นกระบวนการแรกของ Design Thinking นี่แหละสิ่งที่จะเรียนรู้กันทุกกระบวนการเลยใน 6 process ของ Design Thinking ก็หวังว่าหลักสูตรนี้นะคะจะมีคนสนใจแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์มากขึ้นนะคะหอการค้าไทยก็ยังโปรโมทหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับภาค service แล้วใช้ Design Thinking ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาติดตามองค์ความรู้จากหลักสูตร TOPCATS 5 ได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้ว